สวัสดีครับชาว Box to Box ทุกคนครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานครับกับการรีวิวรองเท้าสตั๊ดหนึ่งคู่ ซึ่งวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ดีครับได้รับรองเท้ามาจากหนึ่งแบรนด์ไทยอย่าง Grand Sport ครับที่ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก มีชื่อโปรเจกต์ว่า Grand Sport Thai League Battle Ball นั่นเองหนึ่งคู่ที่เราได้มาเนี่ยหนึ่งในตัวละครของทีมจากไทยลีกนั่นคือโปลิศเทโรนั่นเองจากตาสัญลักษณ์รูปมังกรตรงนี้ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูรีวิวกันก็ขอ หนึ่งกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเรา Box to Box แล้วก็กดกระดิ่งสั่นแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นที่จะไปดูเจ้าแกนสแปดเฮ้ยแกนสปูดเฮ้ย <laughs> ได้ไหมเอาแม่งตรงๆอย่างเงี้ยเลย ก่อนจะไปดูก็ Grand Sport Thai League Battle Ball ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางลูกค้าด้วยครับ Grand Sport ที่สนับสนุนรองเท้าคู่นี้มาเป็นไซส์ผมไม่ใช่ไซส์ไอเติ้ลนอกเหนือจากรองเท้าสตั๊ดต้องบอกว่าไอ้แคมเปญไทยลีก Battle Ball เนี่ยเขามี product อื่นๆด้วย นอกจากรองเท้าสตั๊ดเนี่ยก็จะมีที่เห็นอยู่ตรงนี้ลูกฟุตบอลขนาดมาตรฐานเบอร์ห้าแล้วเขาก็มีเบอร์สองเบอร์สามอีกนะจัดจำหน่ายให้ไปซื้อกันได้ ก็ลวดลาย สีสันสวยงามเป็นตามตัวการ์ตูนที่เขาบอกว่าเป็น สิบหก ทีมจากฟุตบอลไทยลีกเลย หลังจากที่ไปเตะมาแล้วเนี่ยใช้ได้เลย นอกจากอันนี้มีเสื้อด้วย ปึ๊บนี่ เป็นเสื้อยืดคอกลมไม่มีลวดลายอะไร อ๋อ <laughs> เนี่ยขาดกันไปก็จะอยู่ยังไงแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็ขนาดมาตรฐานถือว่าใส่ดีเนื้อผ้าก็ถือว่า เอ่อใช้ได้ ก็นี่คือ product คร่าวๆเขายังคงมีมากมายก็หาซื้อได้ตามช็อป Grand Sport ทั่วไปในห้างหรือไม่ว่าจะเป็นที่สาขาใหญ่เองก็ตามอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องของเราเรื่องของไอ้เจ้าไทยลีก Battle Ball ไปดูกันเลยว่าห้าหัวข้อ ที่เราทำมาเนี่ยมันจะมีคุณภาพยังไงบ้าง เรื่องแรกเรื่องของ sizing อันนี้ก็คือต้องบอกว่า ด้านข้างกระชับ สวมใส่ ค่อนข้างโอเคเลยกระชับแล้วแต่แต่ที่มันเหลือก็คือด้านหน้าซึ่งต้องบอกว่ารองเท้าที่ผมใส่เนี่ยเป็นทุกคู่ อ่ะเรื่องของความสะดวกสบายในการในการในคานเลยเห็นไหมความสะดวกสบายในการสวมใส่เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างทำได้ดีจากแบรนด์ไทยยี่ห้ออื่นหรือจากของ Grand Sport รุ่นเบต้าที่เราเคยทำรีวิวมาแล้วทำได้ดีขึ้นแต่ก็จะมีเรื่องของการกัดนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรด้านในตรงบริเวณส้นเนี่ย มันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงตามก็ต้องบอกตามตรงเรียนตามตรงนะว่าด้วยราคาของมันที่ไม่ได้สูงมากวัสดุเนี่ยมันอาจจะสู้พวกแบรนด์นอกไม่ได้มันก็จะมีความแข็งนิดนึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครใครอาจจะบางคนอาจจะใส่แต่ไม่กัดก็ได้แต่ตัวผมเนี่ยก็กัดต้องใช้เวลาในการ break in มานิดนึงส่วนเรื่องของพื้นด้านใน ถือว่าไม่ลื่นข้างในเอ่อมันดึงออกมาได้ไหมดึงได้ก็เป็นลักษณะแผ่นโฟมถือว่าวัสดุตรงนี้เขาเรียกอะไรมันมันสักๆอยู่อะแล้วก็การลื่นได้ดีอยู่พอสมควรสำหรับเจ้า Thai League Battle Ball ตัวนี้ของ Grand Sport แล้วก็ความสะดวกในการสวมใส่เนี่ย ถือว่าทำได้ดีกระชับ จะมีแค่ของผมอะช่วงเหลือนิดนึงถ้าใคร จะซื้อก็ลองไปสวมใส่ดูก่อนว่าความยาวได้ไหมด้านข้างโอเคไหมแต่หนึ่งสิ่งที่อาจจะได้เปรียบแบรนด์นอกเอ่อเรื่องของความที่มันเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยมันเข้าใจรูปเท้าของสรีระของคนไทยแล้วมันก็จะรองรับคนที่เท้าบานอย่างใส่ได้แน่นอน เรื่องของการ touching กับลูกฟุตบอลต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าดีดีในระดับใช้งานได้จริงเลยแหละสำหรับแบรนด์ไทยนะผมบอกว่าเพราะว่าต้องยอมรับว่าอย่างที่บอกแบรนด์ไทยต้นทุนอาจจะต่ำกว่าราคาราคาขายอาจจะต่ำกว่าแล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยอาจจะใช้คำว่าบล็อกแป๊กอะบ้านๆแต่เจ้าตัวนี้ลองมาแล้วทั้งรีวิวที่นี่แล้วก่อนเนี่ยก่อนที่จะมารีวิววันนี้ผมก็มีโอกาสได้ใส่เตะในแมตช์จริงไปแล้วก็ถือว่ามันบางไหมมันบางมันบางเว้ย upper มันมันมี upper ส่วนที่เป็น layer ที่จะขรุขระตรงนี้เนี่ย ช่วยในการ absorb ช่วยในการดูดซับแรงรับส่งลูกฟุตบอลเนี่ยทำได้ดีรวมไปถึงข้างเท้าด้านนอกตรงนี้ด้วยที่ต้องใช้ในการ control ลูกฟุตบอลการจับบอลต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยโดยเฉพาะตรงส้นเท้าข้างเท้าด้านในเนี่ยก็จะมีพื้นผิวที่หนานิดนึงก็ช่วยในการที่จะจับบอลได้ดียิ่งขึ้นอันนี้ก็เห็นจากในคลิปมาแล้วด้วยทักษะที่ดีอยู่แล้วด้วยแหละ แต่คือไม่ค่อยได้เฉิดฉายไง เรื่องของการ passing ครับต้องบอกว่าขอแบ่งเป็นสองข้อข้อแรกคือเรื่องของการแปบอลจับบอลแปบอลลูกภาคพื้นดินเนี่ยทำได้ใช้ได้เลยด้วยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมันมี upper ตรงนี้ที่ค่อนข้างหนานิดนึงแล้วก็ใช้ในการแปบอลถือว่าทำได้ดีแต่อีกหนึ่งข้อที่บอกข้อที่สองก็คือเรื่องของการเปิดบอลยาวเป็น long pass ต่างๆมันจะต้องใช้ upper ตรงนี้ในการที่จะเปิดลูก low drive ลูกตักยกต่างๆด้วยความที่มันบางตรงนี้ก็จะทำให้มันอาจจะต้องใช้ทักษะในการเตะของเรามากขึ้นก็สรุปได้ว่า upper มันไม่ค่อยได้ช่วยในการเปิด long pass เท่าไหร่แต่ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดถึงขนาดว่าใช้งานจริงไม่ได้ถือว่ามีความสมดุลอยู่โดยเฉพาะลูกแปบอลธรรมดา passing บนภาคพื้นเนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยสำหรับเรื่องของการ passing ของเจ้าตัวนี้ ท้ายครับคือเรื่องของการยิงบอล ก็ขอแบ่งเป็นสองหัวข้ออีกข้อแรกก็คือเรื่องของการปั่นการยิงแบบปั่นๆอ่ะต้องบอกว่า upper ที่มันมีลักษณะที่เป็น layer ขรุขระตรงเนี้ย เป็นจุดที่ใช้ในการยิงบอลปั่นโค้งๆเนี่ย ถือว่ามันมีความหนาอยู่ประมาณนึงแล้วก็ช่วยในการปั่นบอลโค้งได้ดีเลยจากที่เห็นในคลิปสามเหลี่ยมไปหลายลูกก็ทักษะไม่ดีแต่ได้รองเท้าช่วยไว้เยอะนี่ คืออวยเราก็ได้ไงอวยลูกค้าก็ได้ไงแล้วก็อีกหนึ่งหัวข้อก็คือเรื่องของการยิงหลังเท้าต้องบอกว่าเอฟเฟกต์กับการยิงกับบอลเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรมากเนื่องจาก upper บางในส่วนของตรงนี้นะบวกกับเชือกด้วยมันก็เลยจุดที่ยิงไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางนิดนึงแล้วมันก็เลยต้องใช้เอฟเฟกต์จากขาของเราค่อนข้างเยอะมีแรงสะเทือนมาที่ขาค่อนข้างเยอะอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือเรื่องของการวางเท้ายิงด้วยชุดปุ่มที่ทำออกมาหน้าตาเนี่ยห้าเหลี่ยมแล้วก็สิบสองปุ่มตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะทำให้การวางเท้ายิงไม่ว่าจะเป็นการยิงปั่นหรือยิงหลังเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงสำหรับเท้าซ้ายที่เราเป็นเท้าเท้าหลักสำหรับใครที่ถนัดขวาทำให้การยิงเนี่ยสมดุลขึ้น upper อาจจะไม่ได้ช่วยมากแต่ก็ช่วยในเรื่องของการวางเท้าที่ดีได้สำหรับเจ้า Thai League Battle Ball ตัวนี้ และทั้งหมดก็คือเจ้า Grand Sport Thai League Battle Ball ตัวนี้ที่เราเอามารีวิวให้ดูแล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้นี่คือคะแนนที่เรา analyze นะต้องมีภาษาอังกฤษติดมาให้ได้ดูประมาณนี้สำหรับ Thai League Battle Ball และนั่นก็คือทั้งหมดของ Grand Sport Thai League Battle Ball ที่เรานำมาฝากก็หลังจากนี้ครับหวังว่าจะมีรองเท้ามาให้ได้ รีวิว ให้ได้ดูกันมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นตัวรองบ้างตัวบ๊วยบ้างถ้าเกิดว่า ใครที่อาจจะไม่มีงบพอไปถึงตัวท็อปตัว P เอ่อ limited ต่างๆก็ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับจะให้ทำคู่ไหนอะไรไงเรากลับมาแล้วหลังจากที่โควิดทำเราห่างหายกันไปก็กลับมาอีกครั้งยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ครับแล้วก็ฝากช่องของเรา Box to Box ไว้ด้วยครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปรองเท้าอะไรหรือเราจะไปโสเลกันที่ไหนก็รอติดตามกับพวกเรา Box to Box ได้ครับสำหรับวันนี้ไปละสวัสดีครับ <laughs> ไม่รู้ดิ